ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ นี่ก็จะเป็นตอนที่2นะครับของหนังสือที่มีชื่อว่า ลาออกซะถ้าอยากรวย ก็เล่มนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวความสำเร็จของเหล่าคนดัง พร้อมๆกับข้อคิดดีๆครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณเมธ พิชพลนะครับก็เป็นหนังสือที่พิมพ์ออกมานานมากแล้วครับแต่ว่าก็เนื้อหาเนี่ยดีมากเลยนะครับ เช่นเคยครับผมก็จะขอเลือกเอา บทที่อ่านแล้วชอบนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่ไม่ซ้ำกับเล่มอื่นเนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ เรื่องแรกเลยครับวันนี้จะเป็นแนวคิดนะครับในเรื่องของการใช้เงินของคนรวยกับคนจนว่าต่างกันยังไงนะฮะ เขาบอกเอาไว้ว่าทุกครั้งเลยที่เงินเดือนออกเนี่ย คุณทำอะไรกับมันครับ คุณซื้อของหรือเปล่าหรือว่าคุณแบบ ไปปาร์ตี้นะฮะหรือว่าคุณเนี่ยนำเงินมาออม ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวยครับไม่ยากนะครับก็คือ ให้หาให้มากขึ้น แต่ให้ใช้ให้น้อยลงนะครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดบางคนเงินน้อยล่ะครับบางคนแบบรายได้น้อยใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าถ้าเงินน้อยคุณก็ต้องใช้ให้น้อยยิ่งกว่า ก็คือแบบสรุปก็คือต้องพยายามที่จะมีเงินเหลือเก็บนะครับมีเงินออมเนี่ยเสมอเลย ทีนี้คนจนครับ เมื่อเงินเดือนเขาออกเนี่ย เขาก็ มักที่จะซื้อของที่เขาอยากได้เนี่ย มากกว่าของที่จำเป็น นะครับสุดท้ายแล้วก็เจอมีของเนี่ยเต็มบ้านไปหมดนะฮะ และไม่มีเงินเก็บครับ ส่วนคนชนชั้นกลางเนี่ยก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่การใช้จ่ายนะฮะเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็ที่สำคัญครับ สร้างหนี้โดยคิดว่ามันเป็นทรัพย์สินนะครับอย่างเช่นแบบ พอมีเงินเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็ซื้อรถ ซื้อบ้านซื้อโทรศัพท์ซื้อนาฬิกาอะไรพวกนี้ครับ หลายๆครั้งมันก็เป็นการทำเพื่อแสดงสถานะทางสังคมนะครับหรือว่าเป็นการโชว์นั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการก่อหนี้นะครับ ส่วนคนรวยล่ะครับคนรวยเนี่ยเขามักจะเอาเงินไปลงทุนครับอย่างเช่น การที่แบบ ไปซื้อบ้านมาเพื่อที่จะมาขายต่อนะครับการลงทุนในหุ้น การลงทุนในกองทุนหรือว่าการ ไปทำธุรกิจไปลงทุนธุรกิจไปร่วมหุ้นนะครับ และ พอมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยครับเขาก็จะนำรายได้ตรงนี้ไปต่อยอดครับหรือที่เราเรียกกันว่าเงินต่อเงินนั่นเองนะฮะ นอกจากนั้นครับคนรวยเนี่ย เขาใช้จ่ายน้อยครับ คนรวยนะครับหลายๆคนเลยเนี่ย ไม่ได้ซื้อของมาเพื่อที่จะโชว์ฐานะหรอกเพราะว่าเขาอะรวยอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินกันก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยเพราะว่า รวยแบบเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ยังอยู่บ้านหลังเดิมเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่เขาแต่งงานมาเมื่อแบบ50ปีที่แล้วอะครับ รถเนี่ย ก็ขับรถแบบรถคันเก่าที่รุ่นเดียวกันกับที่ขับที่แบบแท็กซี่เขาใช้ขับกันที่อเมริกาเลยครับก็คือรถยนต์แบบเก่ามากนะครับ มีคำพูดครับคำพูดหนึ่งของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณซื้อแต่ของที่ไม่จำเป็น ในเวลาไม่ช้าคุณ ก็จะต้องขายของที่จำเป็นออกไปนะครับก็ เป็น quote ที่ย้ำเตือนสติของเรานะครับได้อย่างดีเลยในโลกที่ การซื้อขายการซื้อเนี่ยง่ายมากนะครับกดแอปออนไลน์แป๊บเดียวก็มาส่งถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ประหยัดเอาไว้แล้วเอาเงินไปออมครับจะได้ เลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นคนรวยกับเขาบ้างนะครับ บทถัดไปนะครับชื่อว่าอย่าใส่ไข่หลายใบไว้ในตะกร้าเดียวกันนะฮะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะครับ หนังสือบอกเอาไว้ว่าคนรวยเนี่ยมักจะมีรายได้จากหลายทางครับ คนรวยเนี่ยจะไม่ปล่อยให้ความมั่นคงนะครับในอนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับรายได้เพียงแค่แหล่งเดียว กลับกันในขณะที่คนรวยเนี่ยทำงานโดยหวังเพื่อเงินเดือนนะครับหวังว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะขึ้นสักทีนึงเมื่อไหร่โบนัสจะออก โดยที่ ไม่ได้คิดเลยว่า ตัวเขาเองเนี่ย ต้องทำงานหนักขึ้นต้องทำงานมากขึ้นเพื่อแลกกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่ในระยะยาวนะครับ จะว่าไปแล้วครับชีวิตของคนทำงานในปัจจุบันเนี่ยก็ ไม่ต่างอะไรจากการที่ เขาเปรียบเทียบนะครับกับการ ไปตักน้ำที่ ริมแม่น้ำนะครับเอามาใส่ในบ่อน้ำของที่บ้านตัวเองนะครับ คนจนเนี่ยทำงานหนัก ตื่นเช้าแล้วก็กลับดึกนะครับ เพื่อที่จะตักน้ำนะครับผลก็คือ เขาอาจจะตักน้ำได้มากขึ้นแต่ก็เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าทำงานจนแทบไม่ได้พักนะครับ โดยสุดท้ายเนี่ยก็ได้น้ำแค่พอใช้ไปวันๆเพราะว่า ก็คือตักมารอบนึงก็ถือได้2ถังนะครับ ส่วนชนชั้นกลางดีขึ้นมาหน่อยก็เหมือนเดิมครับพยายามจะตักน้ำให้มากขึ้นโดยที่บางคนเนี่ย ยอมแบกถังใบที่มันใหญ่ขึ้นแต่แน่นอนถังใบใหญ่ขึ้นก็ใช้แรงมากขึ้นนะครับเวลาพักก็น้อยลงนะครับ ส่วนคนที่ฉลาดกว่าครับ ก่อนจะเดินไปตักน้ำเนี่ย เขานั่งครุ่นคิดก่อนว่าเอ๊ะ มันจะมีวิธีการอะไรที่ดีกว่านี้ไหมสุดท้ายครับ เขาก็ไปค้นพบวิธีการที่จะสร้าง ระบบท่อส่งน้ำขึ้นมานะครับต่อท่อน้ำจากแม่น้ำเนี่ยไปถึงบ้านเลย เมื่อต่อเสร็จนะครับ ก็รอให้มีน้ำไหลไปเข้าบ่อของตัวเองโดยไม่ต้องเหนื่อยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับคนรวยที่ พยายามตลอดเวลาเลยที่จะมองหาช่องทางทำเงินต่างๆนะครับแล้วก็หลายๆแบบ เพื่อที่จะ เพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับ โดยไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจที่หลากหลายนะครับการมีรายได้หลายทางนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ย ไม่ไว้ใจในอนาคตครับไม่มั่นใจในสถานการณ์นะครับที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยยิ่งโลกของธุรกิจแล้วเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ การทำธุรกิจนะครับ มหาเศรษฐีไทยหลายๆคนเลยนะครับอย่างเช่นคุณธนินท์ เจียรวนนท์นะครับคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีธุรกิจที่โอ้โหหลากหลายมากๆเลย นะครับแล้วก็ยัง มีเศรษฐีระดับโลกอีกหลายคนเลยอย่างเช่นคุณลีกาชิงนะครับโดนัลด์ทรัมป์วอร์เรนบัฟเฟตต์เนี่ยก็ มีการเป็นเจ้าของธุรกิจที่อยู่ในหลากหลาย sector นะครับก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของคนรวยนะครับ บทถัดมาครับอันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐีไทยบ้างนะครับชื่อว่า เร็วช้าหนักเบานะครับอันนี้เนี่ยเป็นปรัชญานะครับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของ เจ้าสัวเทียมโชควัฒนานะครับผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้ง สหพัฒนพิบูลนะครับก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจที่หลากหลายเหมือนกันนะครับ เคล็ดวิชาของ คุณ เทียมโชควัฒนาเนี่ยก็คือเร็วนะครับเร็วคือ งานไหนควรทำด่วนนะครับก็ต้องเร็วช้า งานไหนควรทำทีหลังนะครับหนัก งานไหนที่จะต้องจริงจังนะครับก็ต้องหนักส่วนเบาก็คือรู้ว่างานไหนเนี่ยควรที่จะพอนะครับ บางคนเนี่ยคิดไอเดียได้นะครับก็รีบทำไปโดยที่ไม่ได้ศึกษาให้ดีซะก่อนเนี่ยก็อาจจะเกิด ข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อบกพร่องเนี่ยได้ง่ายนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยทำบางเรื่องก็เชื่องช้าจนเกินไปนะครับไม่ทันการนะฮะ สิ่งใดจำเป็นเร่งรีบ สิ่งใดจำเป็นแต่ไม่เร่งรีบและสิ่งใดที่ไม่จำเป็นและไม่เร่งรีบ ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยแยกสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกชีวิตก็จะยุ่งตลอดเวลาครับ หนังสือยังบอกอีกว่า สมดุลของชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับการ จัดสรรในเรื่องของเร็วช้าหนักเบาเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ ในเทียมนะฮะตั้งแต่สมัยยังหนุ่มนะฮะก็ เห็นการค้าขายของที่บ้านเนี่ย ขายแต่ของที่หนักๆนะครับอย่างเช่นขายน้ำตาล1กระสอบเนี่ย น้ำตาล1กระสอบเนี่ยมันมีน้ำหนักตั้ง100กิโลนะครับโอ้โหคือแบกสมัยนั้นไม่มีเครื่องทุ่นแรงด้วยนะครับ แต่ขายได้กำไรละกระสอบหนึ่งเนี่ย20สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยคิดครับ ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนมาขายเสื้อกล้ามที่หิ้วได้ง่ายๆเนี่ย ถือข้างละ10กิโลนะครับไปขายเนี่ย ได้กำไรตั้ง1.50 บาทนะครับโอ้โหมากกว่ากันตั้งเยอะแถมเบากว่าด้วยนะครับก็ทำให้ เทิร์นรอบเก็บสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีกว่าสุดท้ายเราค้าขายอยากได้กำไรใช่ไหมครับกำไรก็มากกว่านะครับ คุณเทียมเนี่ยทำงานทุกอย่างเลยนะครับทำงานตั้งแต่อายุ15นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายนะครับไล่ไปจนถึงกุลีแบกหามนะครับ ตอนช่วงสงครามที่ญี่ปุ่นบุกประเทศไทยเนี่ย เขาก็ไปเหมาเอากาแฟเนี่ยมาเก็บเอาไว้ ทั้ง 3,000 กระสอบนะครับ ไม่นานครับราคาก็สูงขึ้นนะครับพอเขารู้ว่าจะมีดีมานด์ใช่ไหมครับก็ได้กำไรมากอันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เร็วนะครับแล้วก็ ลงทุนหนักนะครับแต่ว่า ได้กำไรอย่างงดงามเลยนะฮะ ปรัชญานี้เนี่ยครับยังถูกนำไปใช้อยู่ในเครือสหพัฒน์ในยุคปัจจุบันด้วยนะครับที่เป็นรุ่นถัดๆมาของท่านเจ้าสัวเทียมแล้วนะครับก็คือ เร็วในเรื่องที่ควรรีบ ช้า ในเรื่องที่ควรที่จะคิดให้ถี่ถ้วนหนัก ในสิ่งที่ควรทุ่มเทจริงจังและเบาในสิ่งที่ควรจะผ่อนผันนะครับอันนี้นอกจากจะเป็นในเรื่องของการทำงานผมว่า เรื่องของการใช้ชีวิตการตัดสินใจต่างๆในชีวิตของเราเนี่ย ก็ใช้ปรัชญานี้ได้เหมือนกันนะครับน่าสนใจเลยทีเดียว เรื่องถัดมาครับ บทนี้ชื่อว่า อยากที่จะเป็นเจ้านายต้องไม่ทำงานแบบเสมียนนะฮะ และผมคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ฟังเรื่องราวสามก๊กนะครับที่เล่าปี่เนี่ย ได้มีการไปเชิญขงเบ้งนะครับที่สมัยนั้นเนี่ยยังเป็น หนุ่มนะครับเป็นหนุ่มน้อยเนี่ยที่กระท่อมบ้านของขงเบ้งเนี่ยด้วยตัวเองเลยถึง3ครั้งนะครับซึ่งเป็นการ แสดงออกถึงความพยายามนะครับที่จะหาคนเก่งๆเนี่ยมาเป็นกุนซือให้ตัวเองในตอนช่วงที่ยังตั้งตัวไม่ได้นะครับ ความยากลำบากแล้วก็ความสำคัญนะครับของกุนซือขงเบ้งเนี่ยต่อก๊กของเล่าปี่นะครับ อันนี้ครับเขายังเล่าต่อว่าวันหนึ่งหลังจากที่ขงเบ้งเนี่ยมาเป็นกุนซือของเล่าปี่แล้วนะครับ เล่าปี่เนี่ยก็ได้นั่งถักหมวกนะครับ ด้วยขนจามรีเพื่อเอาใจขงเบ้งนะครับกะว่าจะให้ขงเบ้งเนี่ยได้ใส่ไปออกตรวจทหารในกลางแดดแล้วก็เพื่อที่จะแสดงด้วยว่าถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะมียศเป็นถึงเชื้อพระวงศ์นะครับแล้วก็อายุมากกว่าแต่ก็ให้ความเคารพขงเบ้งเนี่ยเหมือนอาจารย์ นะครับ ขงเบ้งครับเมื่อเดินมาเห็นเล่าปี่เนี่ยนั่งถักหมวกก็เลยโกรธมากแล้วก็พูดขึ้นว่าการใหญ่อยู่ตรงหน้าทั้งการป้องกันเมือง การศึกยังอีกมากมาย นี่ท่านยังมีเวลานั่งว่างมาถักหมวกอีกเหรอ เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นครับก็คิดได้ขึ้นมาทันทีเลยว่าตัวเองเนี่ย ลำดับความสำคัญผิดไปแล้วจึงคำนับขงเบ้งรับผิดแต่โดยดีครับ สิ่งนี้ครับมันสะท้อนถึงการที่ เจ้านายหรือหัวหน้างานหลายๆคนเนี่ยชอบทำงานเสมียนนะครับสนใจแต่ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับมองรายละเอียดที่แบบลึกเกินไปนะครับรายละเอียดปลีกย่อยโดยที่ทำให้ ไม่เห็นภาพรวมแล้วก็ไม่ได้เมนชั่นในงานที่เป็นงานสำคัญจริงๆนะครับ ทีนี้ครับก็มีทฤษฎีของฝรั่งอันหนึ่งที่ชื่อว่าพาเรโตนะครับที่เราเรียกกันว่ากฎ 80-20 นะครับ กฎนี้สามารถใช้อธิบายได้ในหลายๆเรื่องเลยนะครับก็คืออย่างเช่น ลูกค้า 20% แต่สามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทเนี่ยถึง 80% นะครับหรือว่า 80% ของยอดขายเนี่ยมาจากพนักงานที่ มีประสิทธิภาพนะครับโดยที่พนักงานพวกนี้ เป็นจำนวนพนักงานแค่ 20% ของพนักงานทั้งหมดเท่านั้นเองนะครับ ปัญหาครับก็อยู่ที่ว่าคนส่วนมาก 80% ของโลกเราเนี่ยครับ ล้วนใช้เวลาทำงาน 80% ไปกับงานที่ให้ผลลัพธ์แค่ 20% นะครับ มันก็คือการจัดลำดับความสำคัญนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังลองคิดถึง 80-20 ของคุณผู้ฟังให้ดีนะครับ บทสุดท้ายครับพูดกันถึงเรื่องของการ บริหารเวลาของคนรวยนะครับก็มีข้อคิดมาฝากด้วยกัน6ข้อนะครับข้อแรกก็คือ 1 ใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุด เริ่มต้นก่อนรวยก่อนนะครับอันนี้เขาพูดถึงการเริ่มต้นทำในสิ่งที่หลงใหลตั้งแต่อายุยังน้อยครับยกตัวอย่างก็เช่นคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับหรือว่าคุณเฮนรี่ ฟอร์ดนะฮะก็ มีการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อย 2ครับ ไม่กำหนดเวลาเกษียณของตัวเองนะครับเศรษฐีหลายๆคนเลยนะครับถึงแม้อายุจะเกิน80แล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีไฟในการทำงานนะครับ 3. คนรวยเนี่ยไม่ยอมเสียเวลาทำในสิ่งที่ ตัวเองไม่สนใจไม่รัก หรือไม่มีความสุขที่จะทำนะครับ ถ้าไม่ชอบในสิ่งที่ทำเนี่ยครับ อย่างดีก็เป็นได้แค่คนทำงานที่ธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็สนใจอย่างจริงจัง ถึงเวลานั้นเนี่ยคุณจะไม่ยอมแพ้ครับแล้วก็จะทำแบบอย่างอดทนไม่รู้จักเหนื่อยหาหนทางนะครับจน สำเร็จได้เหมือนเศรษฐีหลายๆคนนะครับ ข้อ4ครับใช้เวลาอย่างฉลาดนะครับอย่างเช่นบิลเกตเนี่ยเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการประชุมนะครับเขาจะเน้นนะครับให้สั้น แล้วก็ตรงประเด็นที่สุดนะครับในเรื่องของการประชุมนะฮะ ข้อ5คนรวยรู้จักการรอคอยครับ จังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยคือเคล็ดลับความสำเร็จของหลายๆคนเลยนะครับบางคนเนี่ย ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นคนแรกแต่ว่า ก็ใช่ว่าคนที่ทำเป็นคนแรกเนี่ยจะ สำเร็จเสมอไปนะครับจังหวะเวลาที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเช่นกันนะครับ ข้อ6สำหรับคนรวยเขาจะไม่ยอมเสียเวลา นั่งฝันถึงอดีตอันแสนหวานนะครับ หรือแม้แต่ความเจ็บปวดกับความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้วนะครับ เขาก็จะคิดถึงแต่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตเท่านั้นนะครับก็ ส่วนตัวเลยนะครับก็ชอบ เรื่องเล่าหลายๆเรื่องเลยนะครับเล่าได้ดีแล้วก็ เป็นเกร็ดความรู้ที่ได้ข้อคิดนะครับ เอาไปเล่าต่อได้ด้วยนะครับใครนะครับที่อยากรวยใครที่อยากเป็นผู้ประกอบกิจการอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เล่มนี้แนะนำมากๆเลยครับถึงแม้จะเก่าแต่ก็ มีแนวคิดดีๆนะครับที่ไม่ตกยุคเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วมาพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ